สวัสดีแฟนฟุตบอลเลสเตอร์ วิเคราะห์เกมลูกหนัง by Jackky ขอเสนอ อัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ โรเจอร์เผยสาเหตุโซยุนชูพลาดเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เบรนแดน โรเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้เผยสาเหตุที่ชักราโซยุนชูพลาดการลงสนามในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะมีผลการทดสอบโควิด สิบเก้า เป็นบวกชักราโซยุนชูลงเล่นให้กับทีมชาติตุรกีในช่วงฟีฟ่าเดย์และหลังจากจบการแข่งขันได้มีการ test ทดสอบผลโควิด สิบเก้า ซึ่งโซยุนชูและเพื่อนร่วมชาติตุรกีอีกหลายคนมีผลสอบทดสอบโควิดเป็นบวก โรเจอร์กล่าวว่านักเตะหลายคนในทีมชาติตุรกีมีผลการทดสอบเป็นบวกและซักราโซยุนชูก็เป็นหนึ่งในนั้นเขายังคงอยู่ที่ประเทศตุรกีใน bubble กับเพื่อนร่วมทีมชาติพวกเขากำลังทำงานตามกระบวนการอย่างดีที่สุดเพื่อให้กลับมาสู่ทีมได้อีกครั้ง เขาสบายดีเขามีการทดสอบเป็นผลลบหลายครั้งขณะไปเล่นกับทีมชาติก่อนที่เขาจะเดินทางกลับมาและมีผลเป็นการทดสอบเป็นบวกพวกเราอยู่ในกระบวนการการทำงานระหว่างสโมสรกับสมาคมฟุตบอลเพื่อมองหาทางที่เลือกที่ดีที่สุดและผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะสามารถได้ตัวเขากลับมาลงสนามได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ด้วยข้อกำหนดที่ต้องกักตัวและสิ่งต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่สโมสรกำลังทำงานร่วมกับสมาคมฟุตบอลตุรกีเพื่อยืนยันสถานการณ์พร้อมคิดว่าเขาไม่น่าจะพร้อมลงเล่นในเกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้เบรนแดน โรเจอร์กล่าวทิ้งท้าย ก็ขอให้โซยุนชูหายจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลับมาช่วยจิ้งจอกสยามได้ในเร็ววันนะครับ อายุเซ่รับความผิดพลาดตัดสินเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ อายุเซ่เปเรสกองหน้าเลสเตอร์ซิตี้รับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งและความผิดพลาดเล็กน้อยในเกมทำให้ผลการแข่งขันไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ เลสเตอร์ซิตี้พ่ายเป็นนัดแรกในรอบ ห้า เกมหลังสุดให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงโดยเสียประตูในช่วงครึ่งหลังให้กับเบนจามินเมนดี้และกาเบรียลเจซุส ซึ่งทั้งสองประตูอายุเซ่มองว่าเป็นความผิดพลาดเล็กน้อยที่ท้ายที่สุดแล้วความยอดเยี่ยมของทีมระดับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ฉวยโอกาสทำสองประตูจากความผิดพลาดนั้น อายุเซ่กล่าวว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากพวกเขาครองบอลได้ยอดเยี่ยมพวกเราเล่นกันตามแผนที่วางไว้แต่ผลการแข่งขันในตอนจบกลับไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้ พวกเขาไม่ได้มีโอกาสเข้าทำประตูแบบชัดเจนมากนักและเราก็ทำให้พวกเขาต้องเจอกับเกมที่น่าอึดอัดในบางช่วง พวกเขาแทบจะไม่สามารถผ่านเกมรับของเราไปได้แต่รายละเอียดกับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆทำให้มีความแตกต่างเกิดขึ้นเมื่อต้องพบกับคู่แข่งระดับท็อปแบบนี้ เราต้องเสียประตูให้กับความผิดพลาดนั้นและมันก็น่าเสียดายเพราะตลอดทั้งเกมเราทำได้ค่อนข้างดีพวกเรารู้ว่าพวกเราจะมีโอกาสในเกมที่สามารถเอาชนะได้แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาเป็นทีมที่มีโอกาสที่ดีกว่าพวกเขาก็คว้าชัยชนะไปได้อายุเซ่กล่าวเสริมก็ขอให้นำข้อผิดพลาดไปแก้ไขแล้วกลับมาสู้กันใหม่นะครับอายุเซ่ มอร์แกนปลื้มกับความสำเร็จของทัพจิ้งจอกสาว โจนาธานมอร์แกนเฮดโค้ชเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงกล่าวแสดงความดีใจแบบสุดๆ หลังพาทัพจิ้งจอกสาวเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงคว้าแชมป์ เอฟ เอ Women Championship ได้ไปอย่างเป็นทางการ และได้สิทธิ์เลื่อนชั้นไปเล่นในศึก เอฟ เอ Women Super League ในฤดูกาลหน้า เลสเตอร์เปิดบ้านคว้าชัยชนะเหนือทีมลอนดอนซิตี้ไลออนเนสเซสสองประตูต่อศูนย์ทำสถิติชนะในลีกติดต่อกัน สิบสอง นัด และคว้าแชมป์ลีกในขณะที่ยังเหลือการแข่งขันอีก สอง นัดสุดท้าย มอร์แกนกล่าวว่า ผมยังรู้สึกช็อกอยู่เลยฤดูกาลนี้ความรู้สึกของเรามันเหมือนกับการเล่นโรลเลอร์โคสเตอร์เรามีการยกระดับจากทีมกึ่งอาชีพมาเป็นอาชีพแบบเต็มตัว จากนั้นเราคว้าแชมป์ลีกได้ในวันเกิดของคุณวิชัยศรีวัฒนประภา อดีตประธานสโมสร มันเป็นความรู้สึกยอดเยี่ยมมากๆ มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์สำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นของทางสโมสรและแฟนบอล การพูดว่าเราได้อยู่ใน เอฟ เอ Women Super League อย่างเป็นทางการมันสุดยอดจริงๆ เราจะได้เล่นในลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษ เราแค่รักษาความมุ่งมั่นผลักดันตัวเองต่อไปก้าวไปข้างหน้าและพัฒนาให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ผมจำได้ว่าในตอนเริ่มต้น เราไม่ได้มีผู้เล่นชุดที่ดีแบบนี้ ผมคิดว่าเรามีนักเตะในทีมแค่ สิบสอง คน ดังนั้นการได้เห็นทีมเติบโตมันมีความสำเร็จที่มหัศจรรย์มาก มอร์แกนกล่าวทิ้งท้าย ก็ต้องให้เครดิตการเลื่อนชั้นครั้งนี้กับมอร์แกนแหละครับ และรอเชียร์ในซีซั่นต่อไปกับลีกสูงสุดของทีมจิ้งจอกสาว ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Leicester City Football Club Thailand ด้วยนะครับ ขอบคุณแฟนฟุตบอลทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ กดติดตาม Subscribe เพื่อรับชมข่าวสารครั้งต่อไป จากวิเคราะห์เกมลูกหนัง by Jackky ด้วยนะครับ